สวัสดีครับ รอบนี้ก็จะไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ รอบนี้จะเป็นพูดถึง deck ที่เพิ่งเอาไปแข่งในงานเมื่อวันก่อนมาครับ อันนี้ก็จะเป็น deck Silentforcer ครับ เป็น deck พิธีกรรมอันใหม่ล่าสุดน่าจะเป็น deck ใหม่ของการ์ดจริงเนี่ยแหละ ในงานแข่งมีคนเอาไปเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อนๆที่ไปเล่นด้วยกันครับ จะเจอ deck เนี้ยหลายคนเลย แต่ว่าส่วนตัวไม่เจอนะ ไม่เจอ mirror match เลย เจอแต่พวก deck ลำอะไรก็ไม่รู้ ก็ deck นี้เป็น deck พิธีกรรมครับ พิธีกรรมธาตุแสงนะเป็นหลักเลย ส่วน monster จะเป็นพวกนรกกับมังกรครับ แล้วก็มีตัวช่วย run combo เป็นหลักนะ ก็เดี๋ยวดูเอฟเฟกต์ทีละใบครับใบแรกครับ ตัวหลักของ deck เลย เป็น Skull Protector ครับ Slienforcer ตัวนี้บอกว่า ถ้าเกิดมันเอฟเฟกต์1กับ2ครับ ใช้ turn ละครั้งนะ เอฟเฟกต์แรกคือถ้าเกิดมันพิธีกรรมลงมาครับ มันจะสามารถ search เพื่อนมันขึ้นมือได้ที่เป็น monster นะ ก็ search พวกเพื่อนๆมันนั่นแหละขึ้นมือได้ แล้วก็เอฟเฟกต์ที่2ครับ มันบอกว่าถ้าเกิดมีผู้หญิงครับ ผู้หญิงคือตัวนี้จะเรียกคู่กันนะ ผู้หญิงบอกว่าถ้าเกิดมันยืนคู่ ถ้าเกิดมีผู้หญิงอยู่บนบอร์ดหรืออยู่ในหลุมอ่ะ พลังมันจะเพิ่ม 2,010 ครับ มันจะกลายเป็นยืน 4,100 นะ แล้วก็ถ้าเกิดมันยืนคู่กับผู้หญิงครับ ถ้าฝั่งข้ามเล่นการ์ดอะไรก็ตามแบบเวกกับเอฟเฟกต์มอนเนี่ย มันจะสั่ง negate และทำลายได้ ไอเอฟเฟกเพิ่มพลังครับ มันต้องมีผู้หญิงอยู่บนบอร์ดหรือในหลุมนะ แต่ว่าเอฟเฟกต์ negate ครับ จะต้องมีผู้หญิงอยู่บนบอร์ดถึงจะ negate ได้ ก็ประมาณนี้ ตัวแรกผ่านไป ตัวที่2ครับสุรวิทย์นะ มังกร เล่นด้วยกันครับ เพราะตัวนี้เป็นมังกรธาตุแสงนะ ตัวนี้บอกว่าถ้ามันอยู่บนมือครับ แล้วฝั่งข้ามมีการใช้การ์ดอะไรก็ตามที่เล็งเป้าการ์ดเราอะสามารถทิ้งมาจากมือ negate ได้ และก็เอฟเฟกต์บนสนามครับ มันบอกว่าถ้าเกิดฝั่งข้ามครับ มีการ summon แบบ special แบบไม่ขึ้น chain ครับ สามารถดีดมันขึ้นมือ negate การ summon นั้น แล้วก็รีมูฟทิ้งได้ ประมาณนี้ ใบที่3ครับ เป็นตาฟิล่าครับ ตัวพิล่าพิธีกรรมนะ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้ครับ แต่ว่าใส่มาเผื่อไว้เฉย ตัวนี้บอกว่าไอ้ turn ที่มันลงมาครับ หรือว่าทั้งใน turn เนี้ยมีการ์ดธาตุแสงครับ ตกหลุมจากมือหรือ deck ตอน end phase ครับจะได้ใช้เฟกนะ เลือกได้ 3 อย่างครับ อันแรกคือจั่ว2ทิ้ง 1 อันที่ 2 คือสุ่มมือฝั่งข้ามครับ สุ่มทิ้งได้ใบหนึ่ง อันที่ 3 ก็คือ เก็บมอนธาตุแสงจากหลุมเราขึ้นมือได้ ตรงนี้จะใช้แค่เอฟเฟก2เป็นหลักนะครับ เอฟเฟกดิสมือนะ เอฟเฟกจั่วจะไม่ค่อยได้ใช้ครับ ถัดไปเป็นออสไอครับ ออสไอนี่จะเป็นคนละแก๊งกันกับพวกนี้นะ แต่ว่าใช้ด้วยกันได้ครับ เพราะว่ามันเป็นมอนมังกรธาตุแสง เอฟเฟกตัวนี้บอกว่าถ้าอยู่บนสนามครับ ถ้าฝั่งข้ามมีการ Active Card Monster หรือเวทมนต์ครับ สามารถเอามาไปแปะที่ Pendulum Zone แปะเสร็จปุ๊บ special ออสไอหนึ่งตัวแจ็คได้เลยครับ ตรงนี้ในที่นี้ก็จะ special เป็นออสไอ Vortex ครับสีเขียว Vortex นี่บอกว่าถ้าเกิด special มาครับ จะได้ดีดการ์ดฝั่งข้ามหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็อีเทคไป text negate ครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะว่ามันเป็นของ deck Pendulum นะ ก็จะประมาณนี้คร่าวๆ และก็เอฟเฟกที่อยู่ใน Pendulum Zone ครับ มันบอกว่ากดใช้ครับ เอาจะ search จะเก็บครับ อ่ะ search เวทพิธีกรรมหนึ่งใบขึ้นมือจากหลุม แล้วก็เก็บมันขึ้นมือได้ ก็เป็นใบที่เอาไว้หาพวกเวทพิธีกรรมครับ ต่อไปก็มาที่ตัว monster ธรรมดาแล้วอ๋อมีเบนเทนอีกตัวหนึ่ง เบนเทนนี่ก็ปกติครับ ถ้าโดน tribute ก็ search เทพธาตุแสงหนึ่งใบขึ้นมือได้ เทพธาตุแสงในที่นี้ก็จะมี เป็นน้องผู้หญิงครับกับดีไวเนอร์นะ เดี๋ยวค่อยพูดถึงตอนต่อไป ต่อไปครับ เป็น อันนี้จะเป็นตัวเริ่มบ้างครับ เป็นดีไวเนอร์ก่อนนะ deck พิธีกรรมครับ deck พิธีกรรมก็ต้องมีดีไวเนอร์นะ ดีไวเนอร์ก็เมื่อ summon จะโม่เทพ จาก deck หรือ extra deck ลงหลุมได้ แล้วก็อีกเทคหนึ่งครับบอกว่าถ้าเกิดมาโดน tribute อ่ะสามารถ special เทพครับหนึ่งตัวจาก deck ได้ก็คือ ถ้าเกิดมาโดน tribute ครับเราก็จะ special น้องผู้หญิงนี่ออกมาได้ น้องหมวกแดงนะเพราะหมวกแดงนี่ก็เป็น เทพเหมือนกัน ถัดมาที่เป็นตัวหลักครับ เป็นตัวเปิดอีกตัวหนึ่งของ deck เรา ผู้หญิง ผู้หญิงนี่บอกว่าเมื่อลงครับ เมื่อ summon หรือ special อ่ะสามารถเอาเวทกับดักแก๊งมันครับเอามาแปะได้เลยนะ ไม่ได้เอามาเซตไม่ได้มาอ่ะไม่ได้เอาขึ้นมืออุลาระใช้ไม่ได้นะ แล้วก็อีกเทคหนึ่งครับบอกว่าถ้าเกิดเราจะทีพิธีกรรมครับเป็นมอนธาตุแสงอ่ะสามารถใช้ตัวนี้แทนดาวได้ทั้งหมดเลย ก็คือถ้าเกิดเราจะ tribute เป็นพิธีกรรมเป็นพวกนี้ครับสี่ห้าตัวของเราเนี่ย พวกเนี้ย ก็ใช้น้องผู้หญิงคนนี้แทนดาวได้ทั้งหมดเลย แล้วก็อีกเทคหนึ่งครับมันบอกว่าถ้าเกิดมันอยู่ในหลุมครับ และมีมอน พิธีกรรมครับมังกรหรือนักรบธาตุแสงอะ special ขึ้นมา สามารถชุบมันจากหลุมได้ ก็คือเป็นตัวที่แบบค่อนข้างฟรีนะ มาบ่อยๆถัดไป เป็นอันนี้เป็นอีกตัวครับ ตัวหลักเป็นท่าเปิดกันนะ ตัวนี้เป็นซาฟิล่าครับซาฟิล่าร่างคนนะคนละอันกับ ซาฟิล่าร่างมังกรนะมาเล่นแบบ คล้ายๆกันเป็น concept card ใบนี้บอกว่า ถ้ามันอยู่บนมือครับทิ้งมันจากมือลงหลุม ทิ้งเสร็จปุ๊บโม่เวทพิธีกรรมหนึ่งใบ โม่เสร็จปุ๊บ search มอนพิธีกรรมนักรบหรือมังกรธาตุแสงครับ search หรือเก็บนะ search จาก deck ก็ได้จะเก็บจากหลุมก็ได้ ก็ซึ่งไอ้พวกนี้ครับที่ไม่ใช่เบนเทนอ่ะจะเป็น มังกรกับนักรบหมดเลยสามคนนี้เป็นมังกร คนนี้เป็นนักรบ ก็คือ search หรือเก็บคนนี้ได้มาเล่นต่อครับ แล้วก็อีกเทคครับเป็นเทคทีเด็ดเลย มันบอกว่า ถ้ามันอยู่ในหลุมครับ สามารถรีมูฟมัน แทนการ์ดพิธีกรรมได้ใบหนึ่งเลย ก็คือเมื่อกี้ครับเราทิ้งใช่ทิ้งแล้วก็ search เสร็จปุ๊บแล้วก็รีมูฟมันพิธีกรรมได้เลย ก็เป็นใบที่ค่อนข้างดีใบนี้เก่ง ถัดไปครับเป็นคุณลุงครับเป็นร่าง คนของมังกรสุรวิทย์นะ คนนี้บอกว่า สามารถเก็บเวทครับ เก็บเวทจากหลุมหรือจากมือเข้า deck ได้ แต่ว่าหนึ่งในนั้นจะต้องเป็นเวทพิธีกรรมครับ เก็บเสร็จปุ๊บ special มาลงมาได้ อีกเทคบอกว่า ถ้าเกิดมันอยู่บนสนามครับ และอีกฝ่าย active card ครับ กระดุกกระดิกอะไรก็ตามลงมอนเล่นเวทเล่นกระดักอะไรพวกเนี้ย สามารถดีดไปขึ้นมือ special สุรวิทย์ครับ จาก deck ได้ ก็คือเราก็ลงมานอนรอไว้ค่ะ ถ้าฝั่งข้ามเล่นการ์ดเราก็ดีดมัน special มังกร มังกรก็ negate summon ได้ แล้วก็ถ้าเกิดมังกรตัวดีดขึ้นมือก็มีเทคที่ว่า โยนกันเหลงด้วย ก็ถือเป็นแบบบอร์ดที่เราจะตั้งครับมันจะเป็นบอร์ดมาตรฐานตัวนี้ ต่อไปครับเป็น 9ดาวครับคนนี้ง่ายๆครับมันบอกว่าถ้ามันอยู่บนมือหรือในหลุมอ่ะสามารถ tribute เทพได้มากสุด3ตัวครับเพื่อ special ลงมาได้ แล้วก็ถ้าเกิดเรา tribute เทพ1ตัวใช่ปะก็จะได้ special ออกมาถ้าเกิด tribute เทพ2ตัวครับจะได้ จั่ว2ถ้าเกิด tribute เทพ3ตัวครับจะได้ยิงการ์ดฝั่งข้ามใบหนึ่ง ประมาณนี้ ไม่ใช่ผิด ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดมัน tribute เทพ2ตัวครับจะได้ยิงการ์ดใบหนึ่งถ้า tribute เทพ3ตัวครับจะได้จั่ว2ก็คือถ้าเกิดเรา tribute เทพครบๆเลยเงี้ยก็ได้เฟกครบนะแต่ว่าในที่นี้ครับเราจะไม่ได้เล่นเอฟเฟกอย่างอื่นหรอก เราจะมาเพื่อเล่นกับคู่กับดีไวเนอร์ครับ ดีไวเนอร์ลงมาโม่เทพคนนี้จ้ะลงหลุมแล้วก็เอฟเฟกคนนี้รีอา tribute ดีไวเนอร์ special ขึ้นมา เสร็จปุ๊บดีไวเนอร์โดน special ครับแล้วก็จะ ได้ special หมวกแดงมาจาก deck ด้วย แล้วเราก็จะเริ่ม combo ประมาณนี้ ถัดไปก็ไม่น่าจะมีอะไรครับเป็น อูราระนะครับ อูราระ3 hand trap แล้วก็แม็กซี่3ครับ monster ที่ใส่ก็จะประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวไปดูเวทกันต่อนะครับ เวทครับเป็นใบนี้ ใบแรก barrier ครับ ใบนี้บอกว่าตอนแปะปุ๊บก็ไม่มีอะไรนะแต่ว่ามันกดใช้ครับกดทีละครั้งกดปุ๊บ search มอน Silent Force ได้ก็คือไว้ search เพื่อนนะครับ จะ search เป็นน้องหมวกแดงหรือ search เป็นมังกรนี่ก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะ search ตัวนี้เป็นหลักเอาไว้ลา combo ต่อ แล้วก็อีกเทคครับบอกว่า ถ้าเกิดปักอยู่เนี้ย แล้วเรา control มอน ที่เป็นพิธีกรรมครับ พิธีกรรม แล้วก็มอนแก๊งมันเพื่อนมันครับ ถ้าเกิดยืนอย่างเงี้ยฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถเล็งเป้ามอนธาตุแสงของเราได้ครับ ก็คือไม่โดนเล็งเป้าเลยนะสองตัวนี้แล้วก็ถ้าเกิดฝั่งข้ามจะตีครับเขาจะต้องตีมอนพิธีกรรมก่อนห้ามตีตัวเล็กนะ ก็มันจะเป็นบอร์ดปิดประมาณนี้แหละ เขาก็จะเล็งเป้าสองตัวนี้ไม่ได้เวลาจะตีก็ห้ามตีผู้หญิงก่อนต้องตี ตัวใหญ่ก่อนแล้วก็จะ negate ได้จากผลของตัวใหญ่ ก็จะประมาณนี้ ถัดไปครับ เป็นเวทพิธีกรรมนะ เวทพิธีกรรมของแก๊งมันแต่ว่าจริงๆไม่ค่อยได้ใช้พิธีกรรมหรอก มันเอาไว้ให้ตัวผู้หญิง คนนี้โมมากกว่าคนนี้ โมทิ้งมันโมใบนี้แล้วก็ search หรือเก็บเพื่อนขึ้นมาเล่นต่อ แต่ว่ามันมีเทคแรกครับมันบอกว่าใช้มันอะทีวีพิธีกรรมเรียกพวกมอนธาตุแสงเป็นใครก็ได้นะเป็นมอนธาตุแสง อีกเทคนึงบอกว่าถ้าเกิดพวกมอนพิธีกรรมของเราครับ ใครก็ได้นะที่เป็นแบบ มังกรหรือว่านักรบอะออกจากสนามครับ ถ้าใบยืนหลุมเนี้ย และพวกนี้ครับออกจากสนามด้วยผลของการฝ่ายตรงข้ามสามารถรีมูฟใบนี้จากหลุม สามารถสเปรย์พวกมอนพิธีกรรมที่เป็นมังกรหรือนักรบธาตุแสงครับจากเด็กใครก็ได้นะไม่สนเงื่อนไขก็คือลงมาปุ๊บตัวนี้ตายรีมูฟไอ้นี่ออกค่ะก็สามารถสเปรย์2คนนี้หรือจะเป็นสุรวิทย์ก็ได้เอามาเล่นต่อได้ ก็ใบเทียบช่วยสร้างมอนได้นะแต่ว่าจริงๆมันไม่ค่อยได้ใช้หรอกเทคเนี่ยเพราะส่วนใหญ่มันจะวนกลับไปในเด็กมากกว่า ถัดไปครับก็เป็น Preparation ครับ อันนี้ search มอนพิธีกรรม 7 ดาวหรือต่ำกว่าจาก deck ขึ้นมือครับ พวกนี้จะเป็น 6 กับ 7 ดาวนะ เป็นหลักเลย ก็คือ search มอนพิธีกรรมได้ทุกตัวครับ search เสร็จปุ๊บสามารถเก็บเวทพิธีกรรมในหลุมก็ได้ ก็สมมติว่าเรามีไอใบนี้อยู่ในหลุมนะฮะเราใช้ปุ๊บก็จะ search พวกเพื่อนมัน1ใบขึ้นมือได้ search เสร็จปุ๊บเก็บ ก็เป็น1ใบแลก2นะ เป็นใบที่ทำให้ค่อนข้างคุ้มครับ แล้วก็ถัดไปเป็นสปาเกตตี้ครับ สปาเกตตี้3ใบ ใช้ปุ๊บ search มอนหรือ search เวทก่อน แล้วก็จะสามารถ search มอนที่มีชื่ออยู่ในเวทได้ครับ ก็คือเวลาเราใช้เนี่ย เราจะใช้ search เป็นใบนี้เป็นหลักเลย แล้วก็ใบเนี้ยครับ ในการใบนี้มันจะมีชื่อของทั้ง 3 คนนี้อยู่ครับ มีทั้งซูลวิสซาฟิล่าและก็สเกลโปรเทคเตอร์ครับ ก็คือใช้สปาเกตตี้ปุ๊บ จะ search เวทใบนี้ได้ แล้วก็ search 3คนนี้ครับ ใครก็ได้ขึ้นมือ แล้วแต่จังหวะที่เราจะต้องใช้ ก็เป็นใบที่ค่อนข้างคุ้มนะ มีทางเลือกหลากหลาย ก็ประมาณนี้ ถัดมาก็เป็นชีนิวครับ deck เราเป็น deck search เยอะนะ ถ้าเกิดโดนอุลระหรือโดนแม็กซี่จะลำบากครับ โดนล็อกเบิร์ดยิ่งลำบากเลย เพราะงั้นต้องมีชีนิวไว้ช่วยครับ ส่วนที่เป็นเวทก็จะหมดแล้ว ถัดไปก็จะเป็นกับดักครับ ใบแรกครับ ใบนี้บอกว่ามี2เอฟเฟกต์นะ เลือกใช้ได้แค่ อย่างหนึ่งต่อหนึ่งครั้ง อันแรกบอกว่า สามารถเก็บมอนพิธีกรรมครับที่อยู่ในหลุมอ่ะหรืออยู่บนมือครับกลับเข้า deck พวกเนี้ย เก็บ จากหลุม เข้า deck หรือว่าอยู่บนมือครับยัดเข้า deck ก็ได้ยัดเสร็จปุ๊บ search มอนธรรมดาครับที่เป็นชื่อ Silent Force ก็คือยัดพวกมอนพิธีกรรมแล้วก็ search เป็น หมวกแดงหรือผู้หญิงก็ได้จะ search ผู้หญิงก็ได้หรือ search หมวกแดงมาเล่นต่อก็ได้แล้วแต่เรา อีกเทคนิคครับบอกว่า สั่งใช้ครับสามารถชี้เป้าการ์ดฝ่ายตรงข้ามครับ ได้ตามจำนวนมอนพิธีกรรมที่เราควบคุมอยู่ แล้วก็ทำลายมอนพวกนั้นที่ชี้ครับแล้วก็ทำลายมันด้วยสมมติว่าเรามีเป็นตั้งบอร์ดอย่างนี้ก็ได้ บอร์ดปกติ เรากดเทคครับสามารถชี้การ์ดฝั่งข้ามได้2ใบครับเพราะเรามี2ตัวใช่ชี้เสร็จปุ๊บทำลายของเราครับ2ใบยิงการ์ดฝั่งข้าม2ใบที่เราเล็งแล้วก็ทำลายใบนี้ด้วยเป็นใบที่แบบเอาไว้ยิงครับแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นนะไม่ค่อยอยากให้ใช้นะเพราะว่ามันเสียของนิดหน่อยเพราะใบนี้เก็บไว้บนของเก่งกว่าเอาไว้แบบฉุกเฉินจริงๆครับค่อยเอามายิง ถัดไปก็เป็นทานเซียนครับใส่2นะเพราะว่าที่เต็มละ ถัดไปก็เป็น อีวิลแมทครับ deck สมัยนี้ครับเวลาแข่งเนี่ยมันจะเจอพวก R8 อะไรพวกเนี้ยถ้าเรามี อีวิลแมทเราก็ใช้ปุ๊บก็เคลียร์ได้เลยแทบจะชนะได้เลยนะเพราะถ้าเกิดโดน R8 ที่เขา R8 มันไม่มีในเกตครับเขาจะเซตเยอะๆใช่ปะล่ะเราก็ใช้เนี่ยนำไปเลย ก็น่าจะได้มาหนึ่งเกมแบบง่ายๆ main deck ก็จะประมาณนี้ครับ40ใบถัดมาก็มาดูที่ Extra Deck กันบ้าง Extra Deck ครับ ต่อไปได้ครับ ซุดกับไทฟอนครับ ก็ไทฟอนก็เป็นตัวที่เก่งสมัยนี้นะลงมาปุ๊บก็จะได้ดีดตัวหนึ่งแล้วก็จะใบพวกตัวที่เป็น effect negate ครับเพราะว่ามอนที่พลัง 3,000 หรือมากกว่าครับมันจะใช้เอฟเฟกไม่ได้ ซุดนี่ก็เผื่อได้ใช้ครับเผื่อไทฟอนมันไม่ตายนะค่อยตีแล้วก็ทับซุดได้เพราะว่า turn ที่ไทฟอนลงครับจะไม่สามารถลงมันเพิ่มได้แล้วก็คือต้องรอให้มันรอดไปถึง turn หน้านู่น ก็อาจจะได้ใช้นะ ถัดมาก็เป็น พิธีกรรมครับเราใส่ Diviner นะก็ต้องเป็นกระแปงขาวครับ ตกหลุม search เวทหรือมอนพิธีกรรมได้เอฟเฟกต์บนบอร์ดไม่ได้ใช้หรอก ถัดไปเป็น ตัวนี้ Chaos Angel ครับ มันสามารถใช้ non-tune แทน tuner ได้แล้วก็ถ้าคือเรียกเราไม่ได้แสงใช่ไหมล่ะมันตีพวก7 3พวกเนี้ยก็ synchro เสร็จปุ๊บจะได้รีมูฟการ์ด1ใบครับ แค่นี้ก็พอใช้ได้แหละแล้วก็อีเทคบอกว่าถ้าเกิด มอนที่ใช้เป็นธาตุแสงครับ พวกมอน synchro น่าจะไม่ตายจากเอฟเฟกต์การ์ดหรืออะไรเนี่ยแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับลงมารีมูฟก็คุ้มละ ถัดไปเป็นบาลอนครับ บาลอนก็เผื่อได้ใช้นะเพราะว่าของเราเป็น7ใช่ไหมล่ะ ทำเป็นตัว7ดาวยืนไว้แล้วก็ normal อุระละไปคอย synchro ก็ได้เผื่อไม่ได้ใช้ก็เผื่อได้ใช้นะใส่เผื่อไว้ ถัดไปก็เป็นเมียนอเดนครับเป็น deck ไอ้นี่นะ มีกระแปงขาวก็ต้องมีเมียนอเดนถัดไปก็เป็น วอเทคครับวอเทคก็เอาไว้ combo กับออนไอพิธีกรรมเมื่อตะกี้ ที่เหลือเป็นตัวลิงครับลิงหนึ่งครับลิงคูริโบนะตัวนี้จำเป็นครับเพราะว่าไอตัวโนวอล์กผู้หญิงอ่ะมันเป็น1ดาวก็ทีวีทิ้งได้อะไรอย่างนี้ ถัดไปก็เป็น แซกกิฟายครับเผื่อได้ใช้นะเพราะที่เรามี1ดาวครับ ถัดไปก็เป็น ซัมเมอร์แสง deck เป็น deck แสงนะเผื่อได้ใช้ครับ แล้วก็เป็นมาเคียน่าคู่กับ SP ครับคู่นี้ค่อนข้างเก่งครับมาเคียน่ามันเก่งคนเดียวเลยค่ะ SP เนี่ยเก่งมากๆเป็นตัวใหม่ครับมันบอกว่าถ้าเกิดมัน ลิงก์ออกมาครับ โดยการใช้วัตถุดิบ1ตัวเป็นมอน extra deck อะจะได้รีมูฟการ์ดฝั่งข้าม1ใบเลยอันนี้ก็เก่งแต่ว่าถ้าเกิดเรา ลิงก์มันโดยการใช้มอนปกติ2ตัวครับจะไม่ได้รีมูฟนะแต่ว่าอีเทคที่เก่งครับคือมันบอกว่าถ้ามันอยู่บนสนามเนี้ย และเกิดฝั่งข้ามตุกติกเอฟเฟกต์เนี่ยเราสามารถรีมูฟการ์ดของเรา1ใบ แล้วก็การ์ดบนสนามอีก1ใบครับรีมูฟออกได้จบ turn คืนก็เป็นตัวช่วยขัดครับแค่ยืนเฉยๆก็เก่งละตัวนี้ ถัดไปก็เป็น มาครับ Nightmare Unicorn อันนี้ก็เผื่อได้ใช้นะเพราะเราใส่มาคิราน่าใช่ปะล่ะเผื่อแบบเจอตัวที่ไม่ตายจาก battle อะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ม้าเตะกับ deck ไปเลย main deck ก็จะประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวไปดู combo ครับคร่าวๆนะเพราะ deck มาเป็น deck กับ one card combo หลายแบบเลย อันนี้ก็จะเป็น combo แรกนะครับ combo แรกจะเริ่มจาก Diviner ตัวเดียวนะ ก็เดี๋ยวขั้นแรกครับลง Diviner ใช่ป่ะ Diviner เอฟเฟกโม่ครับ โม่เทพ จาก deck หนึ่งตัวเราจะโน่เป็นคนนี้ ลงหลุมครับ แล้วก็เอฟเฟกคนนี้ สามารถสั่ง tribute เทพหนึ่งตัวได้ครับเพื่อลงก็ tribute Diviner ไปปุ๊บ Diviner เมื่อโดน tribute ครับสั่ง special เทพหนึ่งตัว special เป็นหมวกแดงครับ แล้วก็เอฟเฟกหมวกแดง เมื่อ summon จะ search จาเวทแก๊งมาแปะครับก็เป็นบาเรียนะ บาเรียครับกด text search เป็นเพื่อนมันหนึ่งตัว search เป็น มังกรตัวนี้ขึ้นมา เอฟเฟกคนนี้ครับทิ้งมือ ทิ้งมันจากมือโมเวพิธีกรรมหนึ่งใบ โมเสร็จปุ๊บจะ search ครับเราก็ search เป็นสกรูขึ้นมาครับตัวเล่น แล้วก็เอฟเฟกของตัวนี้ผู้หญิงครับรีมูมัน สั่งพิธีกรรมครับ โดยการใช้ผู้หญิงหมวกแดงนะ แทนดาวทั้งหมดครับ ลงเสร็จปุ๊บเอฟเฟกจะเรียง chain ครับ chain 1จะ search เพื่อนครับ chain 2คนนี้จะชุบ เป็นการ chain block ด้วยทำให้เขาใช้อุระให้ตรงนี้ไม่ได้ ก็โดดขึ้นมา chain 2ครับ chain 1 search ตรงนี้ถ้าเป็น one card combo ครับเราจะ search เป็นสุรวิทย์มังกรนะ เพราะมังกรมันสามารถ ทิ้งมันเพื่อการเล็งได้ แล้วก็มีหนึ่ง negate ตรงนี้ แล้วก็มี barrier ครับเขาฝั่งข้างจะไม่สามารถเล็งเป้ามอนแสงของเราได้เลย แล้วก็เวลาตีจะต้องตีใส่ตัวพิธีกรรมเท่านั้น อันนี้เป็น combo แรกนะครับ ก็เป็น one card combo นะ combo ที่2ครับ ก็จะเปลี่ยนจากดีไวเนอร์ครับ เป็นหมวกแดงนะ ตัวเดียวครับ วิธีเล่นจะเหมือนเมื่อกี้ครับ แต่ว่าจะ ข้ามขั้นของดีไวเนอร์กับตัว 9ดาวไป ก็เหมือนเดิมครับ ลงดีไวเนอร์ครับ ลงเป็นหมวกแดง หมวกแดงเอาเวท barrier ครับมาแปะ กด text barrier ครับ search มังกร ทิ้งมังกรครับ แล้วก็โมเวท กับ แล้วก็ search เป็นตัวนี้ขึ้นมา เล่นเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรพิเศษนะ ก็รีมูฟครับ พิธีกรรม chain 1 chain 2ทุบครับ ทุบ search search เป็นสุรวิทย์ขึ้นมา เหมือนเดิมครับ ตรงนี้บอร์ดจะน้อยกว่าเมื่อกี้1ตัวครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำคัญนะ เพราะว่าแค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้ละ ทีนี้ก็มาดู combo แบบ2ใบดูบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็น combo ถัดมานะครับ เป็น combo ที่เริ่มจาก หมวกแดงครับ หมวกแดงคู่กับสปาเกตตี้นะ ตรงนี้ จะหลบได้ทั้ง ทานเซียนครับ แล้วก็เวลเลอร์ แล้วก็จะกันนี้ไม่รู้ได้ด้วย เพราะว่า deck เราจะสเปรย์หลายทีใช่ปะล่ะ ถ้าเกิดเราสเปรย์สัก4ครั้งเนี่ย แล้วค่อยลงตัว negate ครับ จะโดนนี้ไม่รู้ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นท่านี้ครับ มันจะรัดได้นิดนึง ตอนนี้ขั้นแรกครับ เราก็ใช้เป็นสปาเกตตี้ก่อนเลย search 2ตัวครับ search เวท แล้วก็สุรวิทย์ครับ แล้วก็ summon ผู้หญิง ตรงนี้ถ้าเกิดเขาจะขวางเราครับ เพราะว่าอุดาระมันใช้ไม่ได้อยู่ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเอาเวทกระดักมาแปะ ใบที่แก้ได้ก็จะมีเป็นฮันเซียนกับเวลเลอร์ครับ ซึ่งมันเล็งเป้านะ พอเขาเล็งปุ๊บเราก็ใช้สุรวิทย์การเล็ง แล้วก็เอฟเฟกผู้หญิงครับ run เหมือนเดิมครับ ผู้หญิง search เอา barrier แปะ barrier search ผู้หญิงที่มาทิ้ง โม่ แล้วก็ search ครับ อันนี้เป็น summon ครั้งที่1นะ แล้วก็พี่กำเลยครับ ลง อันนี้เป็น2แล้วก็เอฟเฟก chain 1จะ search ครับ chain 2จะชุบ ก็ชุบครับ อันนี้ก็เป็นครั้งที่3นะ แล้วก็ search ตัวนี้เรามีเวทเยอะแล้วครับ เราจะ search เป็นลูกแกะนะ ตัวนี้ครับจะเป็นสเปรย์3ทีครับ และ ฝั่งข้ามก็ยังใช้นิบิรูไม่ได้ครับ พอเราลงปุ๊บ พอนิบิรู active เราใช้ตัวนี้ negate ได้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ครับ พอเรามีเวทใช่ป่ะ เราใช้เฟกของลุงแกะครับ สามารถเอาเวทครับ ยัดกลับเข้าไป2ใบ ยัดเข้า deck สเปรย์ได้ แล้วก็ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเอาคุ้มเนี่ย เราใช้ลิงก์ทิ้งเป็นลิงก์คูริโบก็ได้ อ่ะเพราะถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บใช่เพราะว่าเอฟเฟกของผู้หญิงครับมันบอกว่าถ้าเกิดมี พวกมอนมังกรหรือนักรบธาตุแสงสเปรย์ครับจะชุบมันได้ ตรงนี้เราก็ผ่านเลยครับพอแบบห้ามกระตุกอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็ใช้เพจของลุงแก่ดีขึ้นมือครับแล้วก็สเปรย์มังกรสเปรย์ปุ๊บผู้หญิงครับพอเห็นมังกรหรือนักรบสเปรย์ครับชุบขึ้นมาได้ พอชุบปุ๊บทีนี้เอฟเฟกก็จะติดเหมือนกันที่ว่าเอา เวทกระดักมาแปะครับตรงนี้เรามีเวทอยู่แล้วเราก็กระดักมาแปะ กระดักก็จะช่วยยิงได้ด้วยตรงนี้ก็จะมี negate ครับมีหนึ่ง negate ใช่แล้วก็มีเป็น negate summon มียิงด้วยเผื่อฉุกเฉิน แล้วก็ มีอะไรอีกมีการเล็งเหมือนเดิมครับเป็นเซตนี้ที่ว่าการเล็งครับเขาจะตีได้แค่2ตัวนี้และตัวนี้จะยืน 4,100 ครับใหญ่มากๆมีคูริโบคอยช่วยด้วย ก็จะมานี้ครับสำหรับ combo ที่3นะครับ อันนี้ก็จะเป็น combo ต่อไปนะครับ combo นี้จะเริ่มด้วย2ใบนี้ครับผู้หญิงกับ Preparation นะ ขั้นแรกครับเราก็ใช้ผู้หญิงครับทิ้งเพื่อโม่ครับโมเวท แล้วก็ search ครับตรงนี้เราจะไม่ได้เล่นเป็นตัวผู้นี้ก่อนนะเราจะ search เป็นซาฟิล่าครับ ซาฟิล่าเพื่อเดี๋ยวเอาไว้เล่น combo นะ แล้วก็ว่าต่อครับใช้ Preparation ครับ search มอนพิธีกรรม1ตัว ตรงนี้เราจะ search เป็นเบนเทนครับเพื่อเล่นต่อนะ search เสร็จปุ๊บสามารถเก็บเวทพิธีกรรมได้ก็เก็บเป็นเวทพิธีกรรมที่ขึ้นมือ แล้วก็ใช้เลยครับ ใช้พิธีกรรมครับใช้จะเรียกเป็นซาฟิล่านะใช้เป็นเบเทนวัตถุดิบ ลงปุ๊บตั้งการกันแหละ แล้วก็เอฟเฟกของเบนเทนครับตกหลุมจะ search 1ตัว ตรงนี้เราก็จะ search เป็น ดีไวเนอร์ครับ ลงดีไวเนอร์ ดีไวเนอร์ โบครับ โบเป็นตัว9ดาวเหมือนเดิมนะ แล้วก็เอฟเฟกครับทีบิวขึ้นมา เอฟเฟกของ ดีไวเนอร์ครับสเปย์โนวอล์กนะ เอฟเฟกโนวอล์กครับเอา barrier แปะเหมือนเดิม แต่ที่เราก็เล่นต่อครับเพลินๆแต่ว่าตรงนี้เอฟเฟกของใบนี้ครับมันจะ search เรียกผู้หญิงไม่ได้แล้วเพราะว่าผู้หญิงมันใช้ไปแล้วใช่ไหมล่ะตัวนี้เราจะกดเทคครับแล้วก็ search เป็นไอ้นี่ขึ้นมาเลย เป็นตัว ไอ้สกูการเดียน แล้วก็ใช้เอฟเฟกของ ซาฟิล่าผู้หญิงครับรีมูฟ สั่งพิธีกรรมครับโดยการใช้นี่ทิ้งไปเลย ลงปุ๊บแล้วก็ลิง chain เหมือนเดิมครับ chain 1จะ search chain 2จะชุบ ก็ชุบขึ้นมา ชุบเสร็จปุ๊บ search ครับ search เป็นลุงแก่ครับเดิม ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้ครับว่าจะเล่นอะไรนะเราก็จะลิงก์ต่อ ตรงที่ลิงก์ต่อเนี่ยครับ เลือกได้ว่าจะเป็นมาเทลาน่าครับเพื่อที่จะรอ ทำคู่นี้ครับเป็นยูนิคอร์นเอาไว้ดีดนะหรือว่าจะทำเป็น SP ก็ได้ครับไว้คุมบอร์ดนะ SP ก็เก่งเหมือนกัน สมมติเป็น SP แล้วกัน แล้วก็เอฟเฟกของลุงแก่ครับ ยัดเวท2ใบ เข้า deck แล้วก็ special มาปึ๊บ ทีนี้ พอเข้า turn อีกฝ่ายครับ พอเข้าตุกติกก็เหมือนเดิมครับ เอฟเฟกของมังกรติดขึ้นมือ special เป็นจุลมิตรปึ๊บ อ๋อเดี๋ยวมีนี้ด้วยเมื่อกี้ลืม เอฟเฟกของซาฟิล่าครับ เมื่อลง turn ที่ลงอ่ะตอน end phase จะเลือก3อย่างใช่ไหมล่ะ ก็จะเลือกเป็นจั่ว2ทิ้ง1ก็ได้ถ้าเกิดอยากได้ของเพิ่ม หรือว่าจะไปที่ดิสมือฝั่งข้ามครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเลือกเป็นดิสมือนะ เพราะว่าเราเริ่มก่อนครับ จะทำให้มือเขาเหลือแค่5ใบตอนเริ่มเกมนะ เป็นแบบ5โดนดิสเหลือ4แล้วก็จั่ว1เป็น5เหมือนเดิม หรือว่าจะเป็นเทคที่ว่าเก็บพวกมอนแสงครับ จะเก็บเบนเทนมาใช้ใหม่ก็ได้ หรือว่าเก็บอะไรมาก็ได้แล้วแต่ แล้วพอเข้า turn ฝั่งข้ามครับ ก็เอฟเฟกต์สวิตเป็นเดิม ดีขึ้นมือ special แล้วก็โนวอครับ เห็นมังกรหรือลบ special ครับชุบขึ้นไม่ได้ อันนี้ก็พอ special ปุ๊บก็เหมือนเดิมครับ เอากับดักมาแปะ ที่เราก็จะสามารถทำเป็น ไอ้นี่แหละครับ ถ้าเกิดว่าเป็น SP ก็ยืนบอกประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเป็น มัคคิลาน่าครับ เราก็จะเลือกต่อได้ว่าจะลิงก์ต่อ ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ ลิงก์3เพื่อทำเป็นยูนิคอร์นครับ หรือว่าจะทำเป็นลิงก์4เพื่อเรียกใครสักคนที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมก็ได้ อาจจะเป็นอโพลูซ่าก็ได้แล้วแต่จะใช้นะ ก็ combo ก็จะประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไปดู combo ต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็น combo ถัดไปนะครับ combo ถัดไปเราจะเริ่มด้วย Diviner กับ Preparation ครับ2ใบเท่านั้นนะ ตรงนี้บอร์ดจบมันก็จะคล้ายๆเหมือนเดิมครับ แค่ว่าเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆนะ แบบมันไม่จำเป็นต้องเริ่มจากหมวกแดงก็ได้อย่างนี้ เพราะว่าพวกนี้มันก็จะเรียกหมวกแดงได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ ขั้นแรกครับใช้เป็น Preparation นะครับ เพื่อ search ครับ search เป็นมอนพิธีกรรม 6 7 ดาวหรือต่ำกว่าครับ ตรงนี้จะ search เป็นซาฟิล่าขึ้นมานะ แล้วก็ summon เป็น Diviner ครับ Diviner ตรงนี้เราจะ ไม่ได้โม่ไอตัว9ดาวเหมือนเดิมครับ ตัวนี้จะโม่เป็นกระแปงขาว กระแปงขาวครับตรงหลุม search เราก็จะ search เป็น เวทพิธีกรรมครับ เวทพิธีกรรม เพราะว่าตรงนี้พอ Diviner มันโม่อะมันจะได้เพิ่มดาวตามตัวที่โม่ใช่ตัวนี้จะกลายเป็น6ดาวครับ เราก็ใช้พิธีกรรมเลย ออกไปปุ๊บเป็นซาฟิล่าครับ เอฟเฟกของ Diviner จะขึ้นนะโดทีบิว special เราก็ special เป็น หมวกแดงอยู่ไหน เป็นหมวกแดงครับ หมวกแดงเมื่อ special ก็จะเอา barrier มาแปะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ barrier search เป็นมังกร แล้วก็ทิ้งมังกรครับ ทิ้งมังกรโม่เวทพิธีกรรม แล้วก็ search เป็น ตัวนี้เหมือนเดิม แล้วก็เล่นต่อครับ remove รีวิวออก แล้วเล่นเชครับเช่น1เช่น2ก็ขึ้น แล้วก็1 search ครับ search เป็นคุณลุงสุรวิทย์เหมือนเดิม แล้วก็ ยัดเวท2ใบครับ เข้า deck special เฮ้ยเราก็ลิงก์เป็นลิงก์คูริโบก็ได้ เป็นท่าปกติที่เป็น combo นะ เพราะบอร์ดจบสุดท้ายมันก็จะยืนแบบประมาณนี้อยู่แล้วอะ ทำให้เราแบบมี1 negate แล้วก็มีดิสมือมีนู่นมีนี่ แล้วพอเข้า turn อีกฝ่ายครับ เราก็ จะดีดมังกรขึ้นมือใช่ป่ะ special เป็น ตัวสุรวิทย์ แล้วก็ชุบผู้หญิงขึ้นมา มันก็จะบอร์ดยืนประมาณนี้ครับ มันเป็นบอร์ดมาตรฐานของ deck นะ เวลาเล่นมันก็จะยืนประมาณนี้แหละ มี negate มี negate summon แล้วก็ได้ตัดมือด้วย มีการเล็ง แล้วก็ต้องตีแค่มอนพิธีกรรมครับ แล้วก็มีคูริโบคอยช่วย ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ combo ก็เดี๋ยวไปดู combo อีกอันนะครับอันนี้จะเป็นท่าใหญ่ละ ก็เดี๋ยวไปดูอันต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น combo ถัดมานะครับ อันนี้จะเป็นท่าใหญ่หน่อยละ จะเริ่มด้วย No Walk กับสปาเกตตี้ครับต่อไป ก็ขั้นแรกครับ ลงหมวกแดง หมวกแดงเอา barrier มาแปะเหมือนเดิมนะ มันก็จะเริ่มประมาณนี้แหละ combo เป็น one card combo barrier เสร็จปุ๊บก็ใช้สปาเกตตี้ครับ search สองตัว ตรงนี้เราจะ search เป็นตัวนี้ใช่ไหมครับสกูพ o เทคเตอร์ครับคู่กับเวทเลยนะ เก็บไว้ก่อน พอเสร็จปุ๊บก็ใช้ barrier ครับ search เป็นผู้หญิงขึ้นมา เป็นผู้หญิงครับ ทิ้ง ทิ้งปุ๊บจะโมเวทนะ โมเวทพิธีกรรม แล้วก็ search พวกนักรบหรือมังกรที่เป็นพิธีกรรมธาตุแสงครับ ตรงนี้เราจะไม่ search พวกซาฟิล่านะ เราจะ search เป็น ออสไอครับ ออสไอก็เป็นมังกรธาตุแสงนะ search ขึ้นมาได้ พอ search เสร็จปุ๊บ เราก็ใช้เอฟเฟกของ เวทเลย เวทครับพิธีกรรมจะลงเป็นออสไอนะ โดยการใช้ผู้หญิงนี่ แทนดาวได้ทั้งหมด แล้วก็เอฟเฟกของตัวผู้หญิงครับ ถ้าเห็น มังกรหรือว่านักรบสเปรย์ก็จะสเปรย์ขึ้นมาได้ เสร็จปุ๊บเราก็ใช้เอฟเฟกของตัว อันนี้ รีมูฟครับ เพื่อที่จะลงเป็นตัวผู้ชายนะสกูโปรเจคเตอร์ครับ ไอ้ผู้หญิงครับมันขึ้นมาประเทินนะ ตรงนี้จะขึ้นไม่ได้ละ เราก็ใช้เอฟเฟกของ ตัวโปรเจคเตอร์ครับ search เป็นลุงแกะขึ้นมา แล้วก็หลุมครับมีเวทมากพอนะ เราก็ใช้ ลุงแกะครับยัด2แล้วก็สเปรย์ลงมาปึ๊บ อ่ะที่บอร์ดจะเป็นประมาณนี้ แล้วเราผ่านอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าเราไม่ต้องทำอะไรมากครับ พอเขาตุกติกเราก็เหมือนเดิมครับเอฟเฟกต์มังกร ขึ้นมา ตอนนี้เราจะยัง negate ไม่ได้ครับ แต่ว่ามีออนไอช่วย negate นะ negate เวทกับมอนไอ้ต้องรอผู้หญิงก่อน มังกรดีดครับ ดีดปุ๊บ มังกรขึ้น ผู้หญิง เห็นมังกรลงมาปุ๊บก็จะสเปรย์ขึ้นมาปุ๊บ ตัวนี้เรามี2 negate ละก็อันนี้ negate ปกติครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะเคลียร์บอร์ดด้วยครับ เราก็ใช้เพจของออนไอนะ ถ้าฝั่งข้ามใช้เวทหรือ monster เอามันมาแปะที่ pendulum ครับ negate แต่ไม่ทำลายนะ พอ negate เสร็จปุ๊บ จะสเปรย์ออนไอหนึ่งตัวครับ จากเอ็กตาเด็กตรงนี้จะเป็น vortex นะครับ vortex ไอ text negate เราจะใช้ไม่ได้นะ เพราะว่า deck เราไม่ใช่ pendulum ครับ แต่ว่าจะได้เทคตรงที่ว่าถ้ามันสเปรย์ครับ จะได้ดีดการ์ดฝั่งข้ามหนึ่งใบขึ้นมือ ก็คือจะได้ negate มีดีดแล้วก็มี negate ด้วย มี negate summon แล้วก็มีการเล็งประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้ครับเป็น combo คร่าวๆของ deck Silentforce นะครับ ก็ ถ้าเกิดมันเข้ามาในเกมอะจะค่อนข้างน่าจะโหดพอสมควรนะ เพราะว่ามันเป็น one card combo กับ2 card combo ใช่ไหมล่ะ ก็ น่าจะประมาณนี้ครับ น่าจะพอได้เป็นไอเดียอะไรบ้าง ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ deck ที่เล่นอยู่ช่วงนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ